พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
โดยรวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมาทางกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการก็บริหารเงินกองทุนได้รับผลตอบแทนที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในความท้าทายในปี หกสิบหก ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีหลายเรื่องทั้งทางเรื่องของสภาพเศรษฐกิจเองเรื่องสงครามเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหลายๆหลายๆหลายๆอย่างด้านของค่าเงินแล้วก็ทิศทางของอัตราดอกเบี้ยในปี หกสิบเจ็ด ที่จะหมดไปในอีก เจ็ดแปด เดือนที่จะถึงนี้นะครับโดยรวมเนี่ยเรามีการปรับตัวในเรื่องของการลงทุนของการดำเนินการในปี สองพันหกสิบเจ็ด ก็คือเราคาดการณ์ว่าในปัจจัยหลายๆอย่างที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปจากปัจจัยภายนอกประเทศมีจำนวนเยอะพอสมควรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสงครามที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าจะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่บวกกับการเลือกตั้งของอเมริกาในช่วงของไตรมาสสุดท้ายของปีนี้การดำเนินการเหล่านี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะพอสมควรแล้วก็เรื่องของการกีดกันทางการค้าแล้วก็ geopolitical risk ต่างๆที่เกิดขึ้นในอนาคตด้วยเช่นกันในปีนี้เองเนี่ยเรามีการดำเนินการหลักๆหลายๆด้านอันที่หนึ่งเนี่ยเรามีการบริหารจัดการทางด้านของการลงทุนอย่างใกล้ชิดแล้วก็มีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดมีการปรับตัวในเรื่องของสิ่งที่เราลงทุนเพิ่มเติมขึ้นผลตอบแทนโดยรวมปีนี้หวังว่าน่าจะดีกว่าปีที่แล้วปัจจุบันเองเราตอบแทนก็ได้ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ จนถึงสิ้นสัปดาห์ที่แล้วในส่วนของการดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับสมาชิกในปีนี้เองเนี่ยหลักอันที่หนึ่งเนี่ยเราจะมีการทบทวนเรื่องของสินทรัพย์ที่เรามีอยู่ในพอร์ตนะครับเราเรียกว่าเป็น strategic asset allocation ปัจจุบันเนี่ยเราจะมีการทบทวนทุกสามปีเพราะปัจจัยต่างๆที่เกิดขึ้นมาในปัจจุบันต้องเรียนว่าพนักงานเองไม่ได้เป็นนักลงทุนที่ซื้อมาขายไปนะเราจะมีการจัดกลยุทธ์พอร์ตในการที่เราจะลงทุนเนี่ยเอาไว้แล้วเราก็มีการปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในระหว่างทางการทบทวนตัวนี้เนี่ยก็จะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในปีนี้นอกจากนี้เนี่ยสมาชิกเองเราได้มีการประชุมกับผู้แทนสมาชิกไปเบื้องต้นหลายสมาชิกเองให้ข้อแนะนำที่น่าสนใจสมาชิกส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องก็บอกว่าเกษียณแล้วอยากไม่อยากมีหนี้หรือว่าเกษียณแล้วอยากจะมีเงินพอใช้จ่ายหรือเกษียณแล้วอยากจะมีชีวิตที่ไม่ต้องมีความกังวลการศึกษาเรื่องของทางเลือกในการได้รับผลตอบแทนจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะดำเนินการแปลว่าการดำเนินการเผื่อสมาชิกสามารถที่จะได้รับผลตอบแทนระหว่างทางทำได้ไหมหรือสมาชิกสามารถที่จะนำเงินส่วนที่ตัวเองออมเพิ่มมาเนี่ยไปใช้ก่อนได้ไหมเหล่านี้จะเป็นเรื่องที่เราต้องดำเนินการ ทีนี้เนื่องจากสังคมผู้สูงวัยครับในปัจจุบันมีมีการดำเนินการเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยเนี่ยเยอะขึ้นกว่าเดิมเนี่ยเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางกบข.เองก็พิจารณาในเรื่องของการหาทางเลือกในการตอบโจทย์สังคมผู้สูงวัยเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะครับผมคิดว่าสิ่งที่ดำเนินการเหล่านี้เนี่ยเพื่อทำให้เกิดอะไรบ้างอันที่หนึ่งสมาชิกสามารถที่จะเกษียณอย่างมีความสุขได้เราเรียกว่า Freedom Living คือเกษียณไปแล้วยังสามารถที่จะใช้ชีวิตได้อย่างไม่มีความกังวลที่สองก็คือเรามีการปรับในเรื่องของการลงทุนอย่างใกล้ชิดอันที่สามก็คือแอปพลิเคชันต่างๆที่เราใช้กับทางสมาชิกเนี่ยจะมีช่องที่สมาชิกสามารถใส่ข้อมูลเพิ่มเติมได้เพิ่มเติมขึ้นเช่นมีหนี้สินไหม อยากจะมีเงินเกษียณอายุเท่าไหร่ ซึ่งทางกบขเองก็มีการดำเนินการในเรื่องของการเพิ่มการศึกษาในเรื่องของความเพียงพอเงินเพิ่มเติมขึ้นด้วยเช่นกัน ทั้งหมดนี้เนี่ยก็จะเป็นการดูแลทั้ง สาม คนก็คือสมาชิกส่วนที่เกี่ยวข้องแล้วก็พนักงานของกบขเอง ซึ่งเรามีจำนวนไม่ได้มาก ผมก็คิดว่าการทรัพยากรของบุคคลของภายในก็เป็นเรื่องที่สำคัญด้วยเช่นกัน ในเรื่องของแผนการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนทางเลือกให้กับสมาชิกเนี่ยอยู่ด้วยกัน สอง เรื่องเนาะอันที่ หนึ่ง ก็คือตอบแทนที่ไม่ได้เป็นเงิน เช่นเป็นสิทธิประโยชน์ในการใช้ facility ต่างๆ เรื่องนึงก็คือเป็นผลตอบแทนที่เป็นทางเงินเป็นเงินแต่ว่าไม่ได้ต้องรอจนเกษียณอายุถึงจะได้รับเงินนะเรื่องของตัวแผนทั้งสองด้านเนี่ยจะศึกษาแล้วเสร็จภายในสิ้นปีนี้ว่าในปัจจุบันเองเราพยายามที่จะหาความรู้เพิ่มเติมขึ้นการศึกษาโครงการเหล่านี้เนี่ยก็จะเริ่มโครงการในการศึกษาประมาณช่วงเดือนหน้าต้นไป ผมคิดว่าขนาดของโครงการกับจำนวนเงินที่ต้องใช้กับแนวทางในเรื่องของการใช้ facility แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันกบขเองก็สามารถลงทุนในสินทรัพย์ประเภทนั้นได้อยู่แล้ว ถ้าเผื่อว่าไม่เกี่ยวข้องกับตัวส่วนที่สมาชิกจะมาใช้หรือเปล่า ซึ่งเราเราก็พิจารณาเรื่องเหล่านี้ด้วยเช่นกัน ปัจจุบันในเรื่องของตัว senior housing หรือว่า complex เนี่ยในต่างประเทศมีการดำเนินการอยู่เยอะพอสมควร ก็เป็นจุดตั้งต้นในการที่เราเริ่มดำเนินการได้เลยทั้งหมดนี้น่าจะภายในสิ้นปีนี้น่าจะมีข้อสรุปแนวทางในการที่จะสื่อสารกับสมาชิกเพิ่มเติมครับในส่วนของการลงทุนไม่ต้องแก้กฎหมาย ยี่สิบเจ็ด ปีที่กบขตั้งมาเนี่ยเรามีผลตอบแทนติดลบสองครั้ง ส่วนใหญ่ก็เป็น Big Event อย่างปีครั้งนั้นเนี่ยน่าจะเป็น Hamburger Crisis ครับแล้วก็ครั้งที่ผ่านมาก็คือเรื่องของโควิดกับเรื่องของความต่อเนื่องทั้งสงครามเราก็บริหารให้เต็มที่พยายามลดความเสี่ยงของผลกระทบที่เกิดขึ้นจากปัจจัยที่เราพอที่จะประมาณการได้ที่หนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่าในปี หกเจ็ด นี้เนี่ยผลตอบแทนน่าจะไม่ผมไม่ได้กังวลมากนักในเรื่องของว่าผลตอบแทนจะติดลบผมกลับคิดว่าการทำให้ผลตอบแทนดีขึ้นในสภาวะการที่มีความท้าทายจะทำยังไงอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่เราพิจารณาแล้วก็ดำเนินการในในเรื่องของการบริหารจัดการอย่างใกล้ชิดและการจัดสินทรัพย์โดยการพิจารณาถึงองค์ประกอบที่มีผลกระทบที่มันแรงเรามีการปรับในส่วนของ portfolio ไปพอสมควรภายในปีนี้ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนในอดีตอย่างไรก็ตามถ้าเกิดเราดูการลงทุนของภายนอกจริงๆแล้วถ้าเกิดภายนอกการลงทุนเขาติดลบมากกว่าเราเยอะมากเลยของเราเองติดลบประมาณเปอร์เซ็นต์เราก็ไม่ได้มีความตั้งใจที่ให้ติดลบแต่ว่ามันเกิดขึ้นเพราะเหตุการณ์ที่เราอาจจะเกินความควบคุมในช่วงที่ผ่านมาแต่ว่าจากนี้ไปเชื่อมั่นนะว่าน่าจะผลตอบแทนน่าจะน่าจะไม่น่ากังวลในส่วนของการการดำเนินการเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าการเพิ่มทางเลือกการเพิ่มเงินน่าจะเป็นทางเลือกที่ทำให้สมาชิกเนี่ยสนใจที่จะออมเพิ่มได้อย่างไรก็ตามอย่างที่เราเข้าใจกันคือสมาชิกเรามีด้วยกันหลากหลายอาชีพการที่เราพิจารณาว่าอาชีพของสมาชิกแต่ละคนมีศักยภาพในการเติมเงินได้เท่าไหร่เป็นเรื่องที่สำคัญกบขเองปีนี้เราดำเนินการเรื่องของโครงการการศึกษาความเพียงพอของเงินแยกตามกลุ่มของสมาชิกตามอาชีพตามอายุเกษียณของเขาเนี่ยบอกวันนี้เขาอายุสามสิบเขาเกษียณอาชีพนี้โดยตำแหน่งมันก็จะทำให้เราเห็นแล้วว่า life path เขาเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงซึ่งพอดำเนินการเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้สมาชิกสามารถที่จะเข้าใจในเรื่องของเม็ดเงินที่เขาจะต้องเก็บเอาไว้ตอนที่เกษียณจะเกิดเหตุการณ์สองเหตุการณ์คือเก็บยังไงก็น่าจะพอกับเก็บยังไงก็ไม่พอทีนี้เราก็คงจะต้องหาทางที่จะหาทางเพิ่มรายได้ให้กับสมาชิกซึ่งเป็นโจทย์อีกโจทย์หนึ่งซึ่งเราก็พิจารณาด้วยเช่นกันครับผมเรียนสองเรื่องก่อนที่หนึ่งสมาชิกไม่ได้จ่ายลดลงสมาชิกจ่ายเพิ่มแต่ยังจำนวนไม่มากเมื่อเราเปรียบเทียบจาก สามเปอร์เซ็นต์ ที่เขาเป็นภาคบังคับเนี่ยอีก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นภาคสมัครใจเนี่ยทิศทางดีขึ้นมีสมาชิกเป็นหลัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนสมาชิกมีการเติมเงินเพิ่มในส่วนของการออมเพิ่มอันนี้ถือว่าดีนะครับ